ดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่อง YouTube นะครับ อยู่กับ Honda PCX มันน็อกรอบมาแล้ว มันน็อกรอบแล้วนะ อันนี้รอบที่สอง ที่แกทำเครื่องมาใหม่นะครับ แล้วเสียงเครื่องมันดัง ก็ได้ตรวจพบความเสียหายแล้วก็คือ นี่แกเอาอะไหล่เก่ามาให้ผมดูด้วย นี่ครับ อะไหล่เก่า แกเอามาให้ดูด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็ พี่ช่างคนก่อนหน้านี้เขาก็เปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนมาเป็นเรื่องปกติของการฟิตเครื่องใหม่ในแต่ละครั้งนะครับ แต่วันนี้คันนี้นะครับ เอามาทำอะไรเอ่ย ตั้งวาล์วให้เรียบร้อยแล้ว เสียงเครื่องยนต์เงียบปกติแล้ว ท่อหมก เหมือนเดิม ปัญหาเดิมๆ ปัญหาโลกแตก ปัญหาซ้ำซากของตระกูล PCX ตระกูลคลิกร้อยยี่สิบห้าก็คือ หมุนล้อแล้วเสียงดัง หมุนล้อแล้วอย่างเงี้ยดัง นี่ มีเสียงหอน ถอดเลย เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่ามันดังเพราะอะไร หนีไม่พ้นสักคัน เดี๋ยวว่าจะลองใส่ของ เอ็น แม็กซ์ ดูซิว่ามันจะทนไหม ผมเคยเอาของ PCX มาใส่ เอ็น แม็กซ์ ได้นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปลองไปหาของ เอ็น แม็กซ์ มาใส่ PCX ดูซิ มันจะได้ไหม เพราะว่าเอาของ PCX ไปใส่ เอ็น แม็กซ์ มันได้อยู่ พี่แกน่าจะใส่ แม็ก ปี สองพันสิบหก มาแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ ปี แม็ก PCX ปี สองพันยี่สิบสอง มาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย หรือไม่ก็ แม็ก ปี สองพันสิบแปด นี่ต้องเปลี่ยนลูกปืนฝาครอบแท้งด้วย ลูกปืนฝาครอบแท้งปอกทองเหลืองสึกหมดแล้ว ปอกทองเหลืองที่มันอยู่ตรงกลางลูกปืนตรงนี้หายหมดแล้ว งานก็เยอะด้วยวันนี้ ปัญหา คือพี่แกตามหาตัวผมแล้วเจอ เมื่อวานแกไม่ว่างมา มาวันนี้ เสร็จช้าก็ไม่เป็นไรจะเอาให้ได้เลยวันนี้ตายแล้ว ไม่เป็นไร ต้องดูแลกันไป งานอื่นก็รอต่อไป <laughs> นะครับเพราะว่าเราบอกทุกคนแล้วว่าเร่งรีบไม่ได้ครับ ก็เอาแหวนออก ชามออก คาร์ดคาร์บอนกระโหลกกัดลายมา รถแม็กรถแม็ก เนี่ยมันจะมันจะดังน้อยลงแล้วเพราะว่าเราคลายน็อตออก ถ้าเราบีบมันก็จะเริ่มดังแรงขึ้น อ่ะค่อยๆดึงออกมา เนี่ยต้องเปลี่ยนลูกปืน ถอดตัวนี้ออก ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมาย นี่คือตัวกดสปริงคลัตช์ ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ตัวกดสปริงคลัตช์ก็จะเป็นประมาณนี้ค่อยๆปล่อย ปึ๊บ นี่แล้วเราก็ดึงตัวนี้ออก ดึงปลอกนี้ออกปึ๊บ ดึงปลอกนี้ออก เดี๋ยวซื้อซีลซื้อเจลบีมาเปลี่ยนใหม่ด้วยพร้อมกันเลยนะครับเพราะว่ามัน จำเป็นต้อง service แล้ว ถึงมันจะไม่แห้งมันก็ต้องใส่เจลบีใหม่อยู่ดีเพราะว่าเราถอดออกมาเปลี่ยน นี่ครับ เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์หลังเนี่ย เขาเรียกว่าลูกปืนสไลด์หลัง บางคนก็เรียกลูกปืนคลัตช์หลัง ทุกคนทุกคันหนีไม่พ้นครับ ตระกูล PCX ตระกูลคลิกตระกูลสกูปปี้ หนีไม่พ้นครับทุกคันต้องดัง ไอ้นี่ก็ดัง ไม่รู้ฟอร์ซ่าดังหรือเปล่าไม่เคยได้ทำ ตีออกมา ตีออกมาแบบนี้ อืม แล้วก็ ปลดเอากิ๊บล็อกเห็นไหมตะขอเกี่ยวกิ๊บล็อกสอง ใช้คีมหก แทงเข้าไป นี่ออกมาแล้ว นี่ก็ตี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 ออก ตีออก เอ๊ ได้มาแล้ว ก็จะมีเปลี่ยนลูกปืนสองลูกนี้แหละครับหลักๆถ้าอยากให้หายดังก็ต้องเปลี่ยนลูกปืนสองลูกนี้ นะครับลูกปืน แล้วก็ซีล ซีลนี้สองตัวนะครับเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนซะราคาก็ไม่กี่บาทหรอกไหนๆก็ถอดมาแล้ว ครับแล้วก็โอลิงสองตัวซีลล้อปรับสายพานโอลิงล้อปรับสายพานสองตัว ก็จะมีประมาณนี้แหละ เสร็จแล้ว เดี๋ยวกลับมาค่อยมาประกอบให้พี่แก ประกอบยูบ็อกประกอบชุดสีข้างนะครับเดี๋ยวไปซื้ออะไรชุดนี้ก่อน นะครับเดี๋ยวฝนจะตก นี่ครับ สภาพหน้างานที่ร้านวันนี้ก็เต็มไปหมดเลยจักอะไรเป็นอะไรหรอก สองคันนี้ยังไม่เสร็จ คันนี้รถส่วนตัวนี้ยางแตกอันนี้ ล้อหลังมีเสียงดัง ก็คันนี้มาจากเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อน บางใหญ่แกวิ่งงานผ่านมาเส้นสุขสวัสดิ์ ไม่ใช่แกวิ่งอยู่เส้นบางนาแกก็เลยข้ามมา ข้ามมาหาผม เดี๋ยวออกไปซื้ออะไรร้านคอม คันนี้ก็ทำเครื่องเสร็จแล้ว เหลือ รันเครื่องแล้วก็เก็บงานเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วก็ ส่งงานพรุ่งนี้เช้านะครับ น้ำมันเครื่องหายควันขาวออกท่อก็ทำเสร็จแล้วควันเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนใหม่ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังสักหน่อยหนึ่งสิ ว่างานที่ผมทำมันเป็นยังไง งบประหยัด คลิกเกานะครับฟิตเครื่องนะครับกำมา สองพันห้าร้อย งานมีปัญหารั่วซึมดูแลให้ภายใน งานมีปัญหาดูแลให้นะครับถ้ารั่วซึมภายในหนึ่งเดือนนะครับ ดูแลให้เฉพาะจุดที่เปลี่ยนนะครับจุดที่ไม่ได้เปลี่ยนก็ไม่ว่ากันเนาะนะครับเพราะว่า ทำตามงบที่ลูกค้ามีอยู่ประมาณนี้ ส่วนสปาร์คคันนี้ก็ เป็นรถลูกค้าแถวนี้แหละ นะครับดูมาจากใน YouTube ยังไม่ได้ยกเครื่องลงให้พี่แกเลย นะครับ ให้ผ่าเครื่องนะครับเปลี่ยนชิ้นส่วนที่มันจำเป็นต้องเปลี่ยนแล้วก็ตีปอกนะครับปัญหาหลักๆคือควันขาวออกท่อด้วย นะครับส่วนคันนี้ ใส่ถุงปุ๋ยมาให้ประกอบอีกแล้ว จอดทิ้งไว้จนสนิมกินหมดแล้วจักจะว่ายังไงเนี่ยไม่ทำให้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเพราะว่า มันได้รับปากกันแล้วก็ไม่เป็นไรรอได้ก็ลองรอรอไม่ได้ก็ต้องรอเพราะรถมันจอดแล้ว จอดอยู่บ้านเป็นปี บ้านเพื่อนลูกชายเขา นะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปซื้ออะไรก่อน